สถาบันพลังจิตตานุภาพ ขอให้ นักศึกษา ปรบมือเพื่อเป็นการต้อนรับอาจารย์พร้อมกันครับ เรียนเชิญอาจารย์บรรยายครับ
ครับ ขอนอบน้อมต่อพระรัตนตรัยกราบนมัสการพ่อแม่ครูบาอาจารย์มีพระเดชพระคุณพระธรรมวรญาณ พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิรินทโร ประธานผู้ก่อตั้งสถาบันพลังจิตตานุภาพด้วยความเคารพศรัทธาอย่างสูงยิ่ง นมัสการครับพระคุณเจ้าสวัสดีครับคุณแม่ชีคณะคณาจารย์ ครูพี่เลี้ยงและนักศึกษาครูสมาธิรุ่นที่ สามสิบเอ็ด วิสุทธิมรรคทุกท่าน วันนี้เราก็จะมาศึกษากันต่อ เป็นเรื่องของการบริกรรมกันอยู่ เมื่อเช้านี้ได้ศึกษาเรื่องของการบริกรรมไปแล้ว เป็นหัวข้อที่ หนึ่งจุดสองจุดสอง นะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นหัวข้อที่ หนึ่งจุดสองจุดสาม นั่นก็คือการบริกรรม เป็นความจำเป็น นะครับ ทำไมหลวงพ่อท่านถึงได้ อธิบายเรื่องของการบริกรรมเนี่ยซ้ำแล้วซ้ำเล่า ก็เพราะเหตุว่าเรื่องของการบริกรรมนั้นเป็นความจำเป็น ถ้าไม่จำเป็น หลวงพ่อก็คงจะไม่พูดซ้ำแล้วซ้ำอีก จำเพาะเรื่องของการบริกรรมนั้นเนี่ยเราจะต้องศึกษากันถึงแปดหัวข้อนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่า ความจำเป็นนั้นจะต้องเกิดขึ้นแก่บุคคลทุกๆคนโดยหลีกเลี่ยงไม่ได้ นะครับ เช่นหลวงพ่อบอกว่าเช่นต้องการมีชีวิต ทำไงครับ ถ้าต้องการมีชีวิตก็ต้องรับประทานอาหาร นะครับ ถ้าเกิดต้องการมีชีวิตเจ็บป่วยก็ต้องรักษา โรคภัยไข้เจ็บ เพื่อให้มีชีวิตอยู่ได้ ต้องการมีความรู้ก็ต้องเรียนเหมือนอย่างที่เราท่านทั้งหลายมาศึกษาเล่าเรียนกันในขณะนี้ แล้วก็ต้องใช้เวลาในการเรียน การเรียนนั้นไม่ได้แปลว่าเรียนกันเพียงเพียงวันสองวัน แล้วก็ประสบความสำเร็จไม่ใช่ เราเรียนประถม ก็หลายปีนะครับ เรียนมัธยมก็หลายปี เรียนในมหาวิทยาลัยก็หลายปี ยิ่งเรามาเรียนทาง